เฮ้ยรอบนี้มาแบบสุ่มด่านว่ะทุกคน <laughs> ก็จะรู้สึกแปลกๆแล้วก็ตื่นเต้นกว่าทุกรอบที่หาไฮไลท์มานะครับ <laughs> เอาวะวันนี้มากับไอดียศสามดอกนะครับที่มี Barrett ด้วยวันนี้ รู้สึกว่าจะต้องเจอตึงนะสำหรับค่ำคืนนี้เลยเลือกที่จะยกเป็น Barrett sniper กระบอกนี้มานะครับ โอ้โห พอคิดว่าตึงแน่นอนครับผม <laughs> ดูจากห้องแล้วนะครับ เฮ้ยแต่แบบโอ้โหตอนแรกผมคิดว่าอาจจะได้ด่านที่ไม่เคยเล่นนะครับ บิททาวอีกแล้ว <laughs> อุ๊ย ตัด Barrett ไปหนึ่งครับ อุ๊ย ไม่แปลกใจเลยนะฮะทำไมวันนี้ต้องเอา Barrett มา เพราะว่าเจอกับ Barrett เพียบเลยนะครับ นี่เขาไปหรือยังอ่ะ อืมนี่ไงตัด Barrett ไปสองตัวครับ เฮ้ย อุ้ย เอาวะ เอาเรื่อง เอาเรื่องครับ เฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตปรับนี่ โอเคครับ หลังจากปรับการตั้งค่ามาแล้ว ไม่ได้ลื่นขึ้นเลยนะครับผม <laughs> สภาพทำไมแต่นี้ผมเล่นแปดแปดแล้วมันรู้สึกลงหน่วงแล้วนะครับ คอมเริ่มจะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อุ้ย เอ้ย มุมนี้อุ้ย ผมว่านะ มุมนี้อาจจะไม่ค่อย work นะครับ ถ้าเล่นกับ snipe เพราะว่าเขาเอา Barrett ส่องลงมานี่ อาจจะเป็นเราที่ร่วงก่อนนะ <laughs> มุมมุมในตำนานนะครับ จุดจุดจบสายดักเกิด เฮ้ยวางบีแล้ว รอแป๊บเพื่อน อุ้ย โอ้โห อุ้ย ขอรีลูกแป๊บนะ โอ้โห โอ้ย ไม่ทัน ไอ้ผม แบบเนี้ยเราจะเสีย win แรกตอนที่เราแพ้ win แรกไปนะครับ เพราะว่า หลังจากที่ปรับการตั้งค่ามาแล้วกดอัดเพิ่มต่อใน win ที่สองนะครับ คลิปมันจะปะติดปะต่อไหมเนี่ยสภาพ อุ้ยกระตุก เฮ้ย เมื่อกี้ bomb B นี่ครับ หามุมดัก bomb B แปลกๆหน่อยละ เมื่อกี้โดนทะลวง bomb B เข้ามานะครับ ด่านนี้ฝั่งรับค่อนข้างได้เปรียบด้วยนะครับ แต่ว่าดูเขาปรับเวลาห้องนี้ทุกคน <laughs> โอ้โห คือแบบปรับเจ็ดนาทีอะ my god เท่ากับว่าฝั่งแดงไม่ไม่ต้องลงจากบ้านได้เลยนะครับเจ็ดนาทีอะ หกนาที คือแบบ เราอาจต้องรอ ทำเกมนะครับ ถ้าไม่ดันไป รอต้องรอเขาทำเกมอะ เฮ้ยนะครับ เป็นการฝึกความใจเย็นนะครับผม สภาพ <laughs> รอเลย รอยาวๆ อุ้ยอุ้ยโห โคตรรัวครับ ยินเสียงไหมทุกคน โหเงียบกริบจริงเขาน่าจะตั้งรับอยู่ทางนู้นนะทางบอมเอครับจุดขึ้นทางนู้นมากกว่าอุ๊ย อุ๊ย มาแล้ว เริ่มมาทาง บี แล้วครับผม อุ้ย โอ้โห อยู่เอ้ย โอ้ยไม่น่าพลาดนะครับผม โอ้โหทุกคนดูยศฝั่งเรา ดูยศฝั่งเราดิแบบเราไม่เข้าพวกเลยนะครับสภาพ เพื่อเรามาแบบแดงเถือกเลยนะครับ ต้องไปหารหัสยศดาวมาเล่นบ้างแล้วปะ เออพูดถึงไม่ไม่ได้เล่นตัวยศดาวมานานมากๆนะครับ ไม่มีนะครับ เอ้ยหรือมีวะแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เฮ้ยเอเข้า นี่ยิงปกติไม่โดนนะครับต้องยิงทะลุ <laughs> อย่างชอบ เฮ้ยอยู่ไหนเข้า A ไปแล้วแน่เลยเพื่อนเมื่อกี้ จังหวะที่ตัวนั้นหลุดเข้าบอม A ไปนะครับ น่าจะไม่ใช่ตัวเดียวหรือเปล่า อุ๊ย จ๊ะเอ๋เฮ้ยเกือบไป ดีนะครับเพื่อนเราโดนก่อนไม่งั้นผมก็ไม่รู้นะเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหถ้าวิ่งเข้าประตูนู้นน่าจะหมดแผงนะครับเมื่อกี้ สภาพ <laughs> หัว เฮ้ย เอาวะสามต่อสอง เก้าวินด้วยนะครับผม เอาเรื่องเก้าวินปรับเวลาเจ็ดนาทีทุกคนคือแบบ น่าจะยาวๆนะเกมนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะสโมกตรงนี้มาลงยังไงวะครับเนี่ย ผมไม่ค่อยได้เห็นแก๊สพิษในเกม พี บี มานานแล้วทุกคน ที่แบบเมื่อก่อนจะปาตอนสิบหกวิอะแล้วทีมทีมน้ำเงินจะกู้ไม่ได้อะเฮ้ยเอเข้า อุ๊ย โอ้โห เฮ้ยไปไม่ได้แล้วสภาพ เอาวะรู้สึกเริ่มตื่นเต้นนะครับผมหลังจากเล่นไปห้าวินอย่างรวดเร็ว เอาตรงนั้นทุกคนถ้าถ้าเขาแบบอุ๊ย ถ้าเขาหลุดคุมบอมได้แล้วอะเรารีเทคยากมากนะแบบเนี้ย กว่าจะโดน โอ้ยบอมเอน่าจะหลุดแล้วนะครับวิ่งมาแบบนี้ โอ้โหชัดเลย ฮุบ อุ๊ย อุ๊ย first shot ไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้สภาพ เอาวะสามต่อสามครับ ไม่ได้ทุกคนแก๊สพิษมันจะทำให้แบบกูไม่ได้อะ <laughs> เมื่อก่อนโคตรชอบเลยครับ วางปุ๊บปาแก๊ส โอ้ รำลึกความหลัง เอ้ย เอาว่าเอาว่าสามต่อสามนะครับ ตึงเกิน เอาตรงนะถ้า โอ้โห ไม่ได้เล่นบาเลตนี่ผมมองว่าอาจจะบวกกับเขายากมากเลยครับ ฝั่งตรงข้ามโคตรโหด โคตรโหด อุ้ยเดี๋ยวมัวแต่พูดบีเข้า อื้อหือ โอ้โห ศูนย์หมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ทุกคนคือ ผม อื้อหือ โคตรรัว โอ้โห สับไวมาก เนี่ยครับ แบบ คือถ้าให้ผมสับสไนสู้ตรงๆเนี่ยไม่ไหวแน่ๆนะครับ เราจะต้องหามุมที่แบบว่าจะยิงแบบว่าโดยไม่แลกตรงๆกับเขานะครับ ซึ่งมันทำให้การที่เราเป็นฝั่งตั้งรับในรอบนี้แบบไม่ได้ได้เปรียบขึ้นเลยเนี่ย <laughs> เขายิงกันโคตรโหดนะทุกคน เอาวะจบเกมนี้หัวใจวายนะครับ ตื่นเต้นเกิน แต่ผมชอบความแบบยศฝั่งเราแบบ ยศดาวเกือบหมดแล้วเรามายศดาวคนเดียวอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย ผมได้ยินเสียงคนกระโดดขึ้นไปนะ ใช่เหรอ
Bomb has been planted.
เอ้ย เอ้ย แต่เราเหรอ อันแน่ <laughs> ใส่ความไวครับ แบบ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 ยิงเนี่ย อย่างชอบ สวยเพื่อน อุ๊ย ใจเย็น รอแป๊บเพื่อน เรามาแล้ว อุ๊ย สวยครับผม เฮ้ย กว่าจะแต่ละวิน โอ้โหแต่ทีมเราเอาเรื่องนะ
Bomb defused.
คือแบบ
Mission
ต้องแบบเป็นทีมเวิร์กจริงว่ะทุกคน โห ดูยศดิ คือแบบ <laughs> โอ้ย โคตร โคตรกระตุกทุกคน ผมอาจจะต้อง คัดบางช็อตนะครับ มาวะ คือแบบโคตรแหลกเลยเมื่อกี้ ผมว่าในคลิปที่อัดต้องกระตุกมากๆแน่ๆเลยครับ อุ๊ย เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ my god ถ้าถือ Barrett แล้วโดน เอ็ม เจ็ด เหล่านี้ผม น่าจะต้องพักแล้วล่ะ point blank วันนี้ สภาพ <laughs> โอ้ยตื่นเต้นเกิน คือแบบไล่ win แต่ win กันแบบ win ต่อ win เลยอะทุกคน คือเห็นแบบนี้ผมโคตรตื่นเต้นเลยนะครับผม ผมหายใจไม่ทันแล้วแหละ การเล่นสไนห้องตึงๆเนี่ยโคตรมันนะครับ ผมบอกเลย ตอนนี้ก็ โอ้โห จะตีสองแล้วนะครับ หรือตีสองแล้วครับเนี่ย จบนี้ต้องดูเวลาละ ช่วงดึกๆนี่ห้องแบบตึงมากนะครับ สไนตอนคืนนะ ไฮไลท์ของเราวันนี้ จะมีหรือไม่ เฮ้ย เอไกเอไก อันแน่เห็นนะ <laughs> โอ้โห ทุกคน คือผมยิงก่อนเลยนะ <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ยิงก่อน ดีเล็งก่อน สภาพ มุมผมควรจะได้เปรียบไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ นี่คือความ โคตรตึงของห้องนี้เลยนะครับ เอาตรงบางห้องผมนี่สู้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเจอสไนรัวๆทุกคน แบบแบบยิงแบบยิงเนี้ย ไปเล่นบางห้องแบบติดลบอะยิงแบบหนึ่งตายแปดเนี้ย สภาพ อุ๊ย มาแล้ว บอมเอโถมแล้ว แน่นอน ทรงนี้ อุ๊ย โอ้โห Barrett ซูม คือ Barrett scope โคตรใกล้เลยนะครับ เล็งทีแบบผมไม่เห็นข้างๆเลย โอ้ย เอาว่าเขา เขามาด้วยกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเราตอนนี้คือแบบมีแผนแล้ว เซตแผน set smoke แล้วทุกคนเมื่อกี้มองไม่เห็นเลยนะครับ อุ๊ย มาแล้ว ลงมาแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอมาอีกแล้วเพื่อน โอ้โห ถ้ามาแนวเดิมผมขอถอยก่อนนะครับ มองไม่เห็นทุกคน แล้ว Barrett ซูม scope ใกล้มาก ถ้าไม่ quick scope ยิงแบบมองไม่เห็นนะ ตัวที่มาจากข้างๆเงี้ย โอ้โห ดูดิขาวโพลนเลยนะครับ เฮ้ย อุ๊ย โอ้โห เนี่ยผมสับยิงสู้เขาไม่ทันนะครับ ระยะใกล้ๆเนี่ยผมยอมเลยจริง
Bomb defused.
โหดมากอะฝั่งนู้น เฮ้ยแต่ทีมเราก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ดูดิ <laughs> ดูยศทีมเราก่อนครับ คือแบบเพื่อนเราของจริงนะ ต้องพึ่งทีมเวิร์กจริงทุกคน โอ้โห อาศัยแบบตามเพื่อนนะครับ เราเพราะว่าเพื่อนเรายิงไวมาก นี่ครับ เราสาย support ความโหดต้องให้เพื่อนฮะ เดี๋ยวเรา คอยซับเพื่อนดีกว่า โอ้โห เพื่อนเราสายแทงจริงครับ อุ๊ย ไปแล้ว เนี่ยตัวผู้หญิงสีขาวเมื่อกี้ผมไม่อยากจะโบกเลยนะครับ ยิงสู้เขาไม่ได้จริง มาไหม มามุมเดิมไหม ทะลุเหมือนเดิมไหม อุ๊ย อุ๊ย
Bomb has been planted.
อุ๊ย เสียงเหมือนอยู่ใกล้ทางซ้ายนี่ตัวหนึ่งเลย โอ้โห ชัดเลย อื้อหือ แทบจะสิงกันแล้วเมื่อกี้ ไม่ โอ้โห เนี่ยแหละ เอาละ เหลือคนนี้ด้วย โอ้โห คือหัวใจผมแทบจะหยุดเต้นทุกคน <laughs> ตึงเกิน คือการจะได้มาแต่ละวินแบบ ไม่ก็ผมคิดว่าทีมผมแบบแต่ละคนก็น่าจะรู้สึกเหมือนกับผมแล้ว <laughs> โคตรมัน เฮ้ย อันนี้คือแบบจะแพ้ชนะไม่รู้อะ แบบต้องลงแล้วแหละ คือแบบไฮไลท์มาแล้วอะ ความตึงขนาดนี้ ไม่ก็ แต่อย่างน้อยขอเต็มที่แล้วกันนะครับ โอ้ย บอมเอเขามาถมทางบีแล้วเฮ้ยนี่นี่นี่บอมบีเพื่อนเราเนี่ยจริงครับ มาเล่นสองคนทีมเรา อยู่บีนะครับ โอ้โห อุ้ย สวย <laughs> เพื่อนเราไปรอ ผมว่าบีเข้านะเอ้ยไม่ อาจจะอยู่บนบ้าน หรือเปล่า เพื่อนเราดันเกิดไปแล้วนี่หว่าเอ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ใจเย็น คนนี้คนนี้ <laughs> คนนี้ผมขอไม่บวกแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอดีกว่า my god เผลอๆแบบเป็นเล่นไปแล้วทุกคนโดนเก็บหมดได้นะ โดยเฉพาะผมเนี่ย <laughs> ยิ่งวิ่งมั่วๆอยู่นะครับอุ้ย อุ้ยฟันสองทีไม่แตก เรียบร้อยบีเข้า เฮ้ยเหลือสองคนนี่ว่า อ๋อผมนึกว่าเหลือคนท้ายเนี่ยเดี๋ยว โอเคครับจังหวะนี้เขากำลังนัวกันอยู่ โอเคไม่มีคนดักเราครับ ตาย สุดท้ายใจเย็นนะโอ้สวยครับผมโอ้โห โคตรมันทุกคน ตึงจัด โอ้หัวใจจะหยุดเต้น ก่อนจบจบเกมนี้ปุ๊บหัวใจวาย สภาพ เอาวะเอาวะ เกมค่อนข้างตึงนะครับผมจะแบบ เล่น save ตัวเองหน่อยนะรอบนี้อาจจะแบบในคลิปอาจจะดูแบบ เล่นแอบแอบหน่อยนะครับเพราะว่าไม่กล้าบ่นจริงทุกคนไม่ไหวนะครับไม่ใช่อะไร ให้บทสู้ตรงๆไม่ไหวจริงเฮ้ยมาแล้วอุ้ยโอ้โหแผนนี้ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะเขาเข้าไปนั่งวางกันเลยเหรอ อาจจะไม่เห็นผมนะครับคนเมื่อกี้ โอเคจังหวะนี้เดี๋ยว โอ้ยรถถังเพื่อนรถถังถัง โอ้ย ยังไงยังสวยครับผม My God และในที่สุด <laughs>
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting.